มาที่โต๊ะข่าวบันเทิงกันบ้างนะครับ วันนี้เริ่มต้นด้วยพระเอกสองหนุ่มฮอตนะครับ Mario Maurer กับ Nadech Kugimiya นะครับทั้งคู่ก็ควงคู่กันไปฝึกเคนโดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ไม้ยาวๆเป็นศิลปะการต่อสู้ของญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เพื่อจะเข้าฉากในละคร The Rising Sun รอยรักหักเหลี่ยมตะวันนะครับ และรอยฝันตะวันเดือดครับ
มาติวเข้มเรียนเคนโดศิลปะการต่อสู้ของญี่ปุ่นเพื่อเตรียมเข้าฉากในละคร Series ชุด The Rising Sun รอยรักหักเหลี่ยมตะวันและรอยฝันตะวันเดือดค่ะสำหรับสองพระเอกหนุ่ม Mario Maurer และ Nadech Kugimiya ซึ่งทั้งคู่ก็ตั้งอกตั้งใจซ้อมตั้งแต่ท่าเบื้องต้น ไปจนถึงลีลาการต่อสู้กับคุณครูที่ส่งตรงมาจากชมรมเคนโดศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดง เพื่อให้สมกับบทบาทของทาเคชิและริวทายาทผู้สืบทอดแห่งแก๊งโกคุโดค่ะ
จริงๆแล้วเรียนกันมาสามคิวแล้วนี่คิวที่สาม
นี่คิวที่สามใช่ครับใช่
ใช่ครับ
ก็เป็นกีฬาประจำประเทศญี่ปุ่น แล้วก็เป็นกีฬาที่ทาเคชิกับริวแล้วก็นักแสดงหลายๆคนในเรื่องเนี่ยต้องใช้แล้วก็ต้องฝึกกันจริง
ในในเรื่อง ใช่ฮะ
ๆ ด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีฉากการซ้อมการต่อสู้เคนโดอะไรอย่างนี้ด้วยคือรายละเอียดของเรื่องของการแต่งกายเนี่ยหนักแล้วมาเรื่องท่าการตีเนี่ยยิ่งหนักกว่าเดิมอีกการใช้ดาบหนักมากครับตั้งแต่
ซ้อม ใช่ครับ หนัก
การเดินเท้า
การก้าว
หลังอกผายไหล่พึง
ใช่ แล้วก็ต้องถอยก้าวข้างไหนก่อนข้างไหนหลังอะไรเงี้ยก็ต้อง
ใช่ครับ เรื่ององศามือเรื่องอะไรอย่างนี้แล้วก็มันไม่ง่ายเหมือนกับฟันดาบเล่นตอนเด็กๆกัน
ใช่ฮะ คือในเรื่องคือต้องค่อนข้างเก่งเลยล่ะ
ใช่ใช่พี่โออ่ะค่อนข้างเก่งมาก
เพราะว่าอย่างตัวทาเคชิเองก็ต้องเก่งมากอะไรเงี้ยเรื่องเรื่องของเคนโดอะไรเงี้ยครับ
ใช่
ก็ต้องเนี่ยครับค่อยๆฝึกซ้อมไปครับยังไงก็ฝากรอยรักหักเหลี่ยมตะวันด้วยครับแล้วของ
ครับผม
Nadech ครับก็มี
รอยฝันตะวันเดือดครับผม
แต่จริงๆก็ด้วยกันฮะ
ด้วยกันเป็นเป็นเรื่องแบบ
ใช่
Series ใหญ่คู่กันเลยอะไรเงี้ยใช่
ครับผมฝากไว้ด้วยครับ
ครับผม
โสภิดาสุขันโทรายงาน